มาต่อกันที่วิถีทั่วไทยกันบ้างครับ วันนี้ครับจะตามชาวตำบลกำแพงครับอยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล ไปหายอดผักหวานทะเลครับซึ่งหาได้บริเวณชายฝั่งนะครับชาวบ้านบอกว่ายอดผักหวานทะเลนั้นนิยมนำมาทำแกงเลียงครับทำการเฉพาะเทศกาลและก็ประเพณีสำคัญด้วยครับ ติดตามครับกับคุณจุฑามาศผูกโพอยู่ที่จังหวัดสตูลครับ
ค่ะคุณสตกุและคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันและชาวบ้านอุไรค่ะ ออกมาหาผักหวานทะเลบริเวณริมชายหาดค่ะ โดยชาวบ้านที่นี่นะคะ จะเก็บยอดอ่อนเพื่อนำไปทำเป็นอาหาร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ารูปร่างหน้าตาของผักหวานเป็นอย่างไรค่ะ วันนี้ป้านิพายอดขยัน ชาวบ้านอุไร ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล พาดิฉันออกไปเก็บผักหวานทะเล หรือภาษามาลายูเรียกว่าซีตีบันได ซึ่งต้องออกไปเก็บบริเวณชายหาดทุ่งสะโบะเพราะต้นผักหวานชนิดนี้จะขึ้นอยู่จำนวนมากค่ะ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่นิยมออกไปเก็บผักหวานทะเล เฉพาะช่วงที่มีงานบุญต่างๆ เพื่อนำไปทำอาหารเลี้ยงแขกที่มาร่วมงาน ซึ่งเป็นอาหารดั้งเดิมที่ทำกินมาตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะ ลักษณะผักหวานทะเลเป็นไม้พุ่ม สังเกตได้จากขอบใบหยักและมัน เจริญเติบโตได้ดีบริเวณพื้นที่ชายทะเลทั่วไป ชาวบ้านที่นี่เคยนำผักหวานทะเลไปเพาะขยายพันธุ์ปลูกบริเวณบ้าน แต่รสชาติแตกต่างกันกับผักหวานทะเลตามธรรมชาติค่ะ
เพราะมันขึ้นที่ริมชายหาดและที่ แถวบ้านมันไม่มีที่ บน ข้างบ้านมันไม่มี ต้องมาที่ชายหาด รสชาติมันจะขมนิดนึง แต่ที่
หากเราไปปลูกที่บ้านนะคะ รสชาติมันจะแตกต่างกันไหมคะ
ได้มันแตกต่างที่ทะเลมันจะขมกว่าที่บ้านไม่ขม
ส่วนการเก็บผักหวานทะเลไปทำอาหารก็ต้องเลือกเก็บเฉพาะยอดอ่อนสีเขียว ระหว่างเก็บก็ต้องระวังรังมดแดงที่สำคัญต้องระวังหนามจากต้นอื่นด้วยค่ะ แต่หากกิ่งไหนที่อยู่ที่สูงก็ต้องหาไม้มาเกี่ยวแล้วช่วยกันเก็บ เมื่อเก็บยอดอ่อนมาแล้ว ปล่อยให้ต้นผักหวานทิ้งไว้ประมาณ 10-15 วัน ยอดผักหวานจะแตกยอดขึ้นมาใหม่ ก็สามารถเก็บได้อีกเรื่อยๆค่ะ ผักหวานทะเลยังช่วยเป็นยาแก้บวม น้ำเหลืองเสีย รากแก้เหน็บชา และร้อนในอีกด้วยค่ะ
เก็บช่วงที่อ่อน บางทีบางต้นมันจะอ่อนมันจะเยอะ ที่อ่อนมันเยอะ
หากเราเก็บไปแล้วค่ะ มันจะแตกขึ้นมาใหม่ไหมคะ
แตกขึ้นมาใหม่ ประมาณ 10-15 วันก็ขึ้นแล้ว ก็มาเก็บได้อีก
ผักหวานทะเลที่เก็บมาได้วันนี้จะนำไปต้มกะทิและแกงเลียงค่ะ โดยคัดก้านที่อวบๆมามัดรวมกัน ก่อนนำไปต้มให้รสขมเบาลง และลดกลิ่นเหม็นเขียว จากนั้นนำไปแช่ในน้ำเย็น เพื่อให้ผักมีสีเขียวสดน่ากินค่ะ
เอามาเด็ดยอดก่อน เอายอดแก่ออกแล้วก็เอาแต่ยอดอ่อน แล้วก็เอามาล้างก็ลวก น้ำร้อน ลวกน้ำร้อนก่อนแล้วก็เอามาใส่นกน้อยดำแข็ง ก็เอาใส่น้ำให้เดือด ก็เอามาแกงเลียง ใส่กับใส่ เกย ใส่เกย ไปตำกับ พริกไทยดำกระเทียม แค่นั้น
แล้วก็เอาไปต้ม
เอาไป ใส่ผักก่อนแล้วก็ใส่ ไก่กับกระเทียม ลงไป ก็เสร็จ เอามาเด็ดแต่ยอดอ่อน แล้วก็เอามามัดรวมกัน แล้วก็ไปลวกน้ำร้อน
ค่ะ
แล้วก็เอามาใส่ นอกน้ำเย็น
ค่ะ
ใส่นอกน้ำเย็น แล้วก็ ใส่หางกะทิตั้งไฟอีกที ให้เดือด แล้วก็ ใส่กระเทียมกะปิ ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็ให้ตั้งให้เดือด แล้วก็ใส่ผักหวานที่นอกน้ำเย็นลงไป
ค่ะ
แล้วก็ตั้งให้เดือด แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อย
แกงเลียงผักหวานทะเลใส่ไก่ รสชาติคล้ายๆกับแกงจืด ผักหวานทะเลยังคงมีรสขมอยู่เล็กน้อย มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศในเนื้อไก่ ส่วนต้มกะทิมีรสหวานมันของกะทิ กินคู่กับน้ำพริกเข้ากันเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ